โมจิสตรอเบอรี่ลูกกลมๆสีชมพูสดใสที่ทั้งนุ่มทั้งหอมทั้งหวานฉ่ำนี้ฝนจะพาทำแบบง่ายๆจากทำแป้งนวลคั่วแป้งข้าวเหนียวจนหอมและสีเหลืองนิดๆตักขึ้นพักไว้แป้งโมจิผสมน้ำตาลทราย
วัน เริ่ม ทำ
แป้งข้าวโพด นมผง และแป้งข้าวเหนียวนมสตรอเบอรี่ลงไปคนจนเนียนไม่มีเม็ดแป้งเหลืออยู่นำไปเทใส่กระทะใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆจนแป้งเริ่มเหนียวและล่อนออกจากกระทะแบบนี้คือใช้ได้เลยค่ะพอแป้งสุกดีแล้วใส่ลงเครื่องผสมใส่เนยจืดลงไปตีให้เข้ากันจนแป้งเนียนนุ่มจับตัวเป็นก้อนเดียวกันตอนนี้ถ้าไม่มีเครื่องตีก็ใช้นวดมือได้เลยนะคะนั้นห่อด้วยพลาสติกแรปแล้วพักให้คลายร้อนก่อนระหว่างรอเรามาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะใส่วิปปิ้งครีมน้ำตาลไอซิ่งตีจนตั้งยอดแข็งแล้วใส่ถุงบีบแช่ตู้เย็นรอไว้
เท แล้ว กวน ใส่ พัน จาก ก่อน ใส่ จาก
นั้นมาถึงขั้นตอนประกอบโมจิโรยแป้งนวลแป้งโมจิที่พักไว้มานวดนวดดึงดึงพับนิดหน่อยให้เนื้อเนียนแล้วตัดแบ่งเป็นก้อนๆเท่าๆกันให้เป็นแผ่นกลมๆบางๆวางแผ่นแป้งในภาชนะทรงกลมแบบนี้นะคะเพื่อให้ห่อออกมาแล้วสวยบีบวิปปิ้งครีมใส่แยมสตรอเบอรี่ตรงกลางท้ายด้วยวิปปิ้งครีมอีกครั้ง
นำ คือ วาง แล้ว ปิด จาก
นั้นรวบแป้งขึ้นห่อให้มิดบีบปลายให้แน่นทาแป้งนวลบางๆกันติดแล้วคว่ำลงบนถ้วยจีบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ
ได้
โมจิสตรอเบอรี่หอมสตรอเบอรี่เต็มๆค่ะทำง่ายขายก็ดีทำกินเองในบ้านก็อร่อยฟินเลย
ทำ